ข้าวลูกกินข้าวลูกกินดีคะ มามัมค่ะมามัมข้าวเลยลูก มามัมเลยค่ะ มามัมสิคะแม่พามัมมัมมัมค่ะนั่นไหนลูก มัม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 มามัมเลยค่ะ ทำไมอะคะ ทำไมไม่มัมอะคะ ไม่หิวอะลูก ไม่หิวไม่หิวก็เดินเล่นนะคะ น้องไม่หิวน้องก็เดินเล่นนะคะ อ้ายตรงนี้มันเปื้อนปิ๊ดๆเดี๋ยวแม่จะขี้เกียจละคะโอ้โห ยืดแข้งยืดขาตื่นแล้วก็บิดขี้เกียจเนาะ น้องไก่น้อยๆลูกเจี๊ยบน้อยๆของแม่ ไข่ดาวของแม่ไปไหนคะ จิกตรงนั้นเหรอลูกมันเป็นสกอตเทปลูกไม่ได้ค่ะ นี่ แม่จิกทำไมอะคะ <laughs> จิกมันทำไมอะลูก จิกมันทำไมคะ เอาข้าวมามัมไหมเดี๋ยวแม่เอาข้าวให้แม่ แม่เอาข้าวให้มามัมเนาะโอเคไหมคะ หมั่นเคี้ยวอ่ะ <laughs> เอ็นดูหมั่นเคี้ยวไม่เล่นทิชชู่ลูกทิชชู่ไม่ได้นะคะ <laughs> หมั่นเคี้ยวอ่ะหมั่นเคี้ยวหนูน้อยอ่ะ หมั่นเคี้ยวเอ็นดู หมั่นเคี้ยวเอ็นดู ไปไหนคะ ลงข้างล่างไหมแม่ปล่อยข้างล่างอ่ะ ลงไปข้างล่างนะคะโอ้ยคนเก่งของแม่ดูสิ จะเดินไปไหนคะ ลองดูสิน้องจะเดินไปไหนคะ น้องจะเดินไปไหนคะ น้องจะเดินไปไหนคะ ไปไหนคะ ยังไงคะ ยังไงคะ น้องไข่ดาว ยังไงคะน้องไข่ดาว ยังไงอะคะ ยังไงคะ ลงไปข้างล่างไหมลูก อยู่กับแม่นานแล้วลูกลงไปเดินเล่นข้างล่างเนาะแม่ปล่อย เห็นไหมคะแม่ปล่อย อ่ะขึ้นมือแม่เดี๋ยวแม่พาลงข้างล่าง ขึ้นมายืนบนมือแม่เร็ว เดี๋ยวแม่พาลงไปข้างล่างลงไปเล่นข้างล่างนะ อย่าซุก ขึ้นมือแม่แล้วก็จะซุกอย่างเดียว ไปเล่นข้างล่างนะคะ เห็นไหมพี่เดียวนอนนะเนี่ยพี่เดียวมาอยู่ใกล้ๆแม่ก็มานอนแล้วเนี่ยพี่เดียว มานอนซบอยู่ใกล้ๆ โตแล้วมาอ้อนแม่ อันนี้ น้องใหม่ล่าสุดน้อง <laughs> น้องไข่ดาว ยังไงอะลูก ลงไปเดินเล่นไหมคะ แม่ปล่อยลงไปเดินเล่นนะโอเคไหม โอเคไหมคะ โอเคไหมคะอะไรอะลูกอุ้ยมดอะไรอะคะตกนะแม่ปล่อยนะคะ แม่ปล่อยหนูตกนะเนี่ยอยู่บนเก้าอี้กัน อะไรอะคะลูกเอาลงไปกินข้าวปะ ลงไปกินข้าวปะ แม่ปล่อยนะคะ ลงไปกินข้างล่างอย่าทำน้องนะน้องเดียวอย่าทำน้องนะอย่า อย่า อย่าห้ามทำน้อง อย่าน้องเดียว ไม่ได้น้องเดียวจิกเอาต้องรีบพาขึ้นมา นี่ ทำไม จะมาอิดอะไรน้อง เนี่ย น้อง ตอนนั้นหนูก็ตัวเท่าน้องเนี่ย ที่แม่เลี้ยงหนูมา แม่ก็เลี้ยงหนูตัวเท่าน้องมานี่แหละ เนี่ย ตัวเท่ากันเลย แล้วตอนนี้หนูโตขนาดนี้ หนูต้องต้อนรับน้องใหม่ อย่ารังแกน้องสิลูก เข้าใจไหมคะ ต้องต้อนรับน้อง เอ็นดูน้อง เข้าใจไหมคะ ใช่ไหม ใช่ไหมคะ น้อง น้องไข่ดาว อย่าตกนะลูก ตกนะคะ ตกนะคะ น้องตกนะคะ ระวังนะคะ ตกนะคะลูก ขึ้นมาค่ะ ขึ้นมา